Camry หนาวแน่ BYD เตรียมส่งรถไฟฟ้า EV 4 ประตูสุดเจ๋งวิ่งได้ไกลสุด 715 กิโลเมตรลุ้นเจอกันปลายปีนี้ โปรดกด Subscribe ติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและให้ไม่พลาดข่าวรถสำคัญจากพวกเราชาวที่สุด สนับสนุนโดย Compact Brake เบรกยอดขายอันดับหนึ่ง เชื่อมั่นในคุณภาพ เชื่อมั่นใน Compact ก่อนหน้านี้ที่สุดเคยพาไปเจาะลึกรถยนต์แบรนด์ BYD กันไปแล้วถึง 3 รุ่น วันนี้เราจะพาไปดูรถ D-Segment ซีดาน อย่างรุ่น BYD Han EV คันนี้ ว่าจะเด็ดสักแค่ไหน Camry Accord เห็นแล้วจะรับมือกันอย่างไร พร้อมวิเคราะห์ราคาในไทย ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ BYD Han ถูกจัดว่าเป็น Mid-Size Luxury Sedan โดยมีขนาดมิติตัวรถยาวเกือบ 5 เมตร กว้างเมตร 9 สูงเมตร 5 และระยะฐานล้อประมาณ 2 เมตร 9 ซึ่งหากเทียบกับรถในไทยด้วยกันแล้ว BYD Han EV จะใหญ่กว่า Camry และ Accord ในทุกๆมิติ แถมยังใหญ่กว่า Mercedes-Benz E-Class โฉมปัจจุบันอยู่เล็กน้อยอีกด้วย แม่ผมไม่เล็กนะครับ ดีไซน์ภายนอกยังคงการออกแบบสไตล์คูเป้ slickback แต่รุ่นปี 2022 นี้ BYD มีการปรับเปลี่ยนดีไซน์ language เล็กน้อย โดยลดความซับซ้อนและเพิ่มความเรียบง่ายสไตล์ Dragon Face หน้ามังกร มีการออกแบบกันชนหน้าใหม่ มาพร้อมกับกระจังหน้าแบบปิด ล้ออลลอยลายใหม่ ไฟหน้า LED ทรงเรียวยาว ส่วนด้านท้ายตกแต่งด้วยโครเมียม ไฟท้ายคาดยาว ฝั่งซ้ายจรดขวา แถมล่าสุด BYD ได้ออกรุ่นพิเศษเชียนซานชุย Limited Edition ที่มาพร้อมชุดแต่งพิเศษบนตัวถังสีเขียวหยกเข้มขรึม กันชนหน้าสีดำ คาลิเปอร์เบรก Brembo สีเขียว และล้ออลลอยลายพิเศษ แม่ นี่มันรถมังกรหยกให้เอียกล้วยขับไปรับเซียวเหลงนึ่งชัดๆ พอเป็นรุ่น Limited ดีไซน์ก็ต้องไม่ธรรมดา โดยภายในห้องโดยสารตกแต่งด้วยหนัง Nappa และหนังกลับ Alcantara เพิ่มความพรีเมียมไปอีกขั้นด้วยเบาะที่นั่งทรงสปอร์ต ส่วนหน้าจอภายในจะได้เป็นหน้าจอมาตรวัดดิจิตอลขนาด 12.3 นิ้ว และหน้าจอ Infotainment ขนาด 15.6 นิ้ว พร้อมระบบเชื่อมต่อเครือข่ายอัจฉริยะ D-Link 4.0 5G รองรับการอัปเกรดแบบ OTA รองรับช่วยเหลือการขับขี่อัจฉริยะ D-Pilot Head Up Display เรดาร์ช่วยจอดหน้าหลัง และกล้อง 360 องศา ส่วนเครื่องเสียงยังเป็นของ Dynaudio การันตีคุณภาพเสียงระดับพรีเมียมเหมือนห้องสตูดิโอกันเลย ขุมพลังของเจ้า BYD Han จะมีให้เลือก 2 แบบ ทั้งแบบ Plug-in Hybrid และไฟฟ้า 100%ในคลิปนี้เราจะขอพูดถึงตัวไฟฟ้าที่เชื่อว่าหลายๆ คนจะสนใจกันมากกว่า โดยรุ่น Han EV นั้นจะมีให้เลือกทั้งแบบขับเคลื่อน 2 ล้อและ 4 ล้อ โดยรุ่นขับเคลื่อน 2 ล้อจะได้มอเตอร์ไฟฟ้าเดี่ยว ที่ให้กำลัง 241 แรงม้า แรงบิด 350 นิวตันเมตร มาพร้อมกับเบลดแบตเตอรี่อันเลื่องชื่อ ขนาด 76.9 กิโลวัตต์อาว สามารถทำอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายใน 7.39 วินาที และวิ่งได้ไกลสุด 610 กิโลเมตร ตามมาตรฐาน CLTC ของจีน ส่วนรุ่นขับเคลื่อน4ล้อจะติดตั้งมอเตอร์คู่ที่ให้กำลังรวม 517 แรงม้า แรงบิดสะใจถึง 700 นิวตันเมตร มาพร้อมกับแบตเตอรี่ขนาด 85.4 กิโลวัตต์อาวสามารถทำอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ ภายใน 3.9 วินาทีเท่านั้น และวิ่งได้ไกลสุดถึง 715 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้งตามมาตรฐาน CLTC แม่ความแรงสุดจัดไม่ธรรมดาแบบนี้ พอจะแข่งกับพี่ๆแลมโบได้ไหมนะ มาต่อกันที่ระบบความปลอดภัย เป็นถึงระดับเก๋ง luxury แบบนี้ บอกเลยว่าจัดหนักจัดเต็มตามสไตล์ค่ายจีนไม่มีกักกันแน่นอน โดย BYD ได้ติดตั้งระบบช่วยเหลือการขับขี่อัจฉริยะ D-Pilot เช่น ระบบช่วยเหลือการขับขี่บนทางหลวงช่วยสารหนีแรงเตือนจอด้านหน้าระบบช่วยเบรก Adaptive Cruise Control และระบบเตือนจุดอับสายตา ก่อนที่เราจะพาไปดูรีวิวจากนอกและคาดการกำหนดเข้าไทย ฝากแวะดูสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่ อย่าเพิ่งหนีไปไหนกันนะครับ วันนี้ผมมีอุปกรณ์มานำเสนอคุณผู้ชมกับ V2X Smart GPS Tracker เป็นมากกว่า GPS ทั่วไปนะ ฉลาดกว่าปลอดภัยกว่า ช่วยคุณสื่อสารกับรถยนต์เนี่ยเข้าใจยิ่งขึ้น ผ่านแอปพลิเคชันในสมาร์ทโฟนของคุณ อุปกรณ์ตัวนี้ติดตั้งง่ายมากนะครับ ไม่จำเป็นต้องรื้อหรือ modify ตัวรถเลยนะ แค่เราเสียบเจ้าตัวนี้เข้าไปกับช่อง OBD ที่รถทุกคันมีอยู่แล้วนะครับผม เราแค่เสียบลงไปปุ๊บ จบเลยแค่นี้เองด้วยแอปพลิเคชันครับสามารถบอกข้อมูลเราได้หลายอย่างเลยนะ อย่างจุดเด่นของเขาเนี่ยดูได้นะครับว่ารถตอนนี้เราจอดอยู่ที่ไหนพื้นที่ไหนบ้าง รวมถึงแสดงอุณหภูมิหม้อน้ำได้ด้วยนะเพราะรถบางคันสมัยนี้ไม่บอกแล้ว บอกได้นะครับว่ารถคันนี้ขับความเร็วเป็นยังไงผิดปกติหรือเปล่า แล้วก็เห็นสถานะตัวรถด้วยว่ารถเนี่ยสตาร์ทอยู่หรือว่าดับเครื่องอยู่นะครับรถพังเรารู้นะ เพราะมันอ่านค่าจากตัวเครื่องยนต์มาครับว่า fault code เนี่ยเป็นยังไง ดูข้อมูลการเดินทางของเราได้ด้วยนะ สามารถดูย้อนหลังได้ถึง 365 วันนะครับ ผ่านข้อมูลตัวนี้ให้เราไม่พลาดข้อมูลในแต่ละทริปเลย รู้พฤติกรรมการขับขี่ได้ด้วยนะ ว่าเราขับเป็นยังไงจากสกอร์ที่เขาให้นะครับ การเร่งความเร็วหรือลดความเร็วกระทันหัน การเบรก การเลี้ยวกระทันหันเนี่ยมันก็จะมาคำนวณแล้วก็แจ้งเตือนตรงนี้ให้เรารู้ได้ทั้งหมดเลย รู้ค่าใช้จ่ายด้วยนะ ทริปในแต่ละทริปเนี่ยเราเสียค่าน้ำมันไปกี่บาท เพราะว่ามันลิงก์ฐานข้อมูลราคาน้ำมันจากเว็บปตท.โดยตรงเลย สร้างการแจ้งเตือนได้ด้วยนะ ว่ารถเนี่ยมันอยู่ในพื้นที่ที่กำหนดหรือเปล่า ถ้ามันออกจากนอกพื้นที่มันก็จะแจ้งเตือนเราเลยนะครับ โดยอุปกรณ์ตัวนี้จะส่งข้อมูลเข้ามือถือทั้งระบบ iOS และ Android ผ่านแอปพลิเคชัน V2XA2 ด้วยเครือข่าย AIS 4G หรือเราสามารถเข้าไปเช็คข้อมูลได้บนเว็บไซต์เช่นกันนะครับ ใครสนใจเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ v2x.co.th หรือคลิกที่ลิงก์ใต้แคปชั่นได้เลย
หลายคนคงคิดว่าไปรถยี่ห้อจีนทั้งที เราจะต้องพาไปดูรีวิวที่แดนมังกรแน่ๆ แต่รอบนี้ที่สุดขอเปลี่ยนบรรยากาศ พาไปดูรีวิวเจ้าฮั่น EV ที่ประเทศบราซิลกันบ้างดีกว่า โดยสื่ออย่างเว็บมอเตอร์สได้ให้ความเห็นว่า ภายนอกของฮั่น EV ถือว่ามีหน้าตาเรียบง่าย แต่สะดุดตาไม่น้อย มีการดึงเส้นสายของตัวรถให้เห็นเด่นชัดมากขึ้น โดยการใช้แถบอลูมิเนียมและเหล็กปัดกึ่งเงากึ่งด้าน ติดตั้งอยู่รอบคัน ไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้า โป่งข้าง คิ้วประตู และบริเวณไฟท้าย แต่ที่น่าประทับใจที่สุดคือทาง BYD ให้ชุดเบรก Brembo ขนาด 6 pot ติดตั้งมาจากโรงงาน ถือว่าให้มาในระดับเดียวกับรถซุปเปอร์คาร์เลยทีเดียว ส่วนพื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายมีความจุถึง 410 ลิตร ซึ่งถือว่าค่อนข้างเยอะสำหรับรถไฟฟ้าแบบนี้ แต่ดันไม่ให้ยางอะไหล่มาด้วย มีแค่ชุดปะยางกับชุดสายชาร์จเท่านั้นแม่เกือบจะครบอยู่แล้วเชียว ภายในยิ่งน่าสนใจยิ่งกว่า ด้วยดีไซน์แบบสปอร์ตเรียบง่าย ผสมผสานกับวัสดุหนังเกรดพรีเมียม ผิวสัมผัสแบบ soft touch และงานประกอบเนียบๆให้ความรู้สึกหรูหราสุดๆ ที่เจ๋งไปกว่านั้น คือเราสามารถเลือก custom สีภายในได้ ไม่ว่าจะเป็นสีน้ำตาลหรือสีแดง อย่างกับรถซุปเปอร์คาร์กันเลยทีเดียว ส่วนคอนโซลหน้าก็ถือว่าล้ำมากๆ หน้าจอ Infotainment ขนาด 15 นิ้วคมชัดและสู้แสงพอตัว แถมยังหมุนจออวดคนนั่งข้างๆ ได้อีกต่างหาก โดยรวมถือว่าสอบผ่าน ที่นั่งแถวหลังก็น่าประทับใจ คนตัวสูง 170 เซนสามารถนั่งได้สบายๆ มีพื้นที่ legroom และ headroom เหลือเฟือ แถมเบาะหลังยังสามารถปรับเอนด้วยไฟฟ้าได้อีกต่างหาก เพียงแค่เรากดปุ่มตรงประตู ก็สามารถเอนนอนจู๋จี๋ดูดาวริมสันเขื่อนได้สบายๆ เท่านั้นยังไม่พอ ตรงที่พักแขนยังมีแผงควบคุมระบบต่างๆ ในตัวรถ ตั้งแต่ระบบไฟไปจนถึงตัวเบาะไฟฟ้าคู่หน้าและหลังอีกด้วยหรูหราจริงๆ พอได้ลองขับเจ้าฮั่น EV รุ่นขับเคลื่อน4ล้อคันนี้แล้ว ต้องบอกว่าแรงเหลือล้นจริงๆ เหยียบคันเร่งทีเดียวหลังติดเบาะกันเลย ด้วยพละกำลังมากกว่า 500 แรงม้า และแรงบิดถึง 700 นิวตันเมตร ซุปเปอร์คาร์ยังต้องมีอาย ส่วนพวงมาลัยเซ็ตมาได้ค่อนข้างโอเค มีน้ำหนักกำลังพอดี ไม่ได้ถึงขนาดคมมากนัก แต่ขอคอมเมนต์นิดเดียว ช่วงล่างของ BYD Han EV คันนี้ นิ่มและย้วยเกินไป มีหลายจังหวะที่รถเด้งและโคลงเคลง ขับแล้วรู้สึกว่ายังไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ โดยเฉพาะเวลาขับด้วยความเร็วสูง โดยรวมแล้ว BYD Han EV คันนี้น่าสนใจมากๆ ทั้งดีไซน์ที่เรียบง่ายแต่แฝงไปด้วยความพรีเมียม บวกกับภายในที่ล้ำและหรูหราเกินราคา สมรรถนะดี แรงได้ใจ ระบบความปลอดภัยก็ให้มาแบบจัดเต็ม ทั้งแบบ Active และ Passive แต่หากได้ช่วงล่างที่ firm กว่านี้จะ perfect สุดๆ กับราคาขายในบราซิล เพียงแค่ 539,000 รีลบราซิล หรือประมาณ 3,800,000 บาท พอๆกับราคาของ Toyota Camry ที่นี่ ถือว่าน่าจับจองเป็นเจ้าของกันไม่น้อยเลย เมื่อวันที่ 10 เมษายน 2022 ที่ผ่านมา BYD ประเทศจีนได้เปิดตัวฮั่นรุ่นปรับโฉมใหม่ทั้งหมด 9 รุ่น ทั้งรุ่นไฮบริดและ EV สำหรับราคาจำหน่ายรุ่นไฟฟ้าล้วนจะอยู่ที่ 269,800 ถึง 329,800 หยวน หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ 1,420,000 ถึง 1,740,000 บาท ส่วนในไทยนั้นบริษัทรถไฟฟ้ายักษ์ใหญ่เบอร์หนึ่งในจีนอย่าง BYD ได้เตรียมตั้งโรงงานประกอบในไทย และแผนเปิดตัวแบรนด์ในช่วงเดือนมิถุนายนถึงกรกฎาคมนี้ ก่อนวางขายอย่างเป็นทางการช่วงปลายปี 2022 ที่สำคัญ BYD ที่ขายในไทย จะได้รับสิทธิ์ตามมาตรการส่งเสริมรถยนต์ EV จากทางภาครัฐ ก็ยิ่งมีโอกาสที่คนไทยจะได้เห็นเจ้า BYD Han EV คันนี้ ในราคาเริ่มต้นไม่เกิน 2 ล้านบาทกันแน่นอน ที่สุดคาดการณ์ว่าเราจะได้เห็น BYD Han EV มาอวดโฉมในงาน Motor Expo ช่วงปลายปี 2022 นี้ โดยแหล่งข่าวแอบกระซิบมาว่า BYD ได้จองบูธที่มีพื้นที่ใหญ่กว่า 1,849 ตารางเมตร ใหญ่สุดในงานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เปิดตัวทั้งทีเอาให้กระหึ่มปังปุริเย่กันไปเลย จากข่าวต่างๆ ที่ทุกคนได้ยินในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา ชัดเจนแล้วว่า BYD เตรียมรุกตลาดไทยอย่างจริงจัง ไม่ว่าจะเป็นการจับมือกับทายาทกลุ่มสยามกลการ ด้วยทุนจดทะเบียนกว่า 20,000 ล้านบาท เชื่อได้ว่าคนไทยและพวกเราชาวที่สุด ต่างก็รอคอยการเปิดตัวของ BYD Han EV และเหล่ากองทัพรถไฟฟ้าจากค่ายรถยนต์ยักษ์ใหญ่อันดับ 3 ของโลกอย่าง BYD ที่จะนำมาฝากแฟนๆชาวไทยช่วงปลายปีนี้อย่างจัดหนักจัดเต็ม แล้วคุณล่ะครับ คิดยังไงกับ BYD Han EV คันนี้กันบ้าง และคุณผู้ชมรอรุ่นไหนกันอยู่หรือเปล่า มาร่วมคอมเมนต์กันได้ใต้คลิปนี้เลย โปรดกด Subscribe ติดตามและกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและให้ไม่พลาดข่าวรถสำคัญจากพวกเราชาวที่สุดสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ